ดีแบบนี้ต้องรีบหามาดื่มแล้ว ห้า เครื่องดื่ม ดื่มก่อนนอน ช่วยให้นอนหลับสบายทั้งคืน รับประโยชน์เพียบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร่างกายของคนเราจำเป็นที่จะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์จากอาหาร แต่รู้หรือไม่คะว่านอกจากอาหารแล้ว เครื่องดื่มก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า หรือเครื่องดื่มอีกสารพัดชนิดที่เราชอบดื่มกันเป็นประจำ เพียงแต่ว่าถ้าหากเราเลือกดื่มให้ถูกจังหวะเวลาของมันสักนิด ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับประโยชน์จากเครื่องดื่มเหล่านั้นแบบเต็มเปี่ยมเลยนะคะ แถมยังมีส่วนช่วยให้สุขภาพดีมากขึ้นแบบคูณสองอีกต่างหาก และแน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงเครื่องดื่ม วันนี้สุดติ่งก็มี ห้า เครื่องดื่มที่อยากแนะนำให้เลือกดื่มก่อนนอนมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ถ้าหากท่านใดที่มักมีอาการรู้สึกหิวก่อนเข้านอน แต่ก็ไม่อยากกินอาหารหนักๆ เพื่อเพิ่มแคลอรี่ให้กับร่างกาย งั้นต้องลองเลือกดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ห้า แก้วนี้แล้วล่ะค่ะ ทั้งช่วยแก้อาการหิวได้ดี ช่วยให้นอนหลับสบาย แถมยังมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ และที่สำคัญมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆอีกด้วย งั้นไม่รอช้าค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องดื่มทั้ง ห้า แก้วที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง นม เครื่องดื่มที่อยากแนะนำให้เลือกดื่มก่อนนอนมากที่สุดก็คือนมอุ่นๆสักแก้วนะคะ โดยแนะนำให้เลือกดื่มเป็นนมไขมันต่ำ นมพร่องมันเนย นมไร้ไขมันนะคะ และควรดื่มก่อนเข้านอนประมาณ สาม ชั่วโมง พร้อมกับเลี่ยงการดื่มนมแล้วเข้านอนทันที เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อน อ้วน และคราบนมติดค้างอยู่บนฟันจนเป็นกรด และทำลายเคลือบฟัน ที่เป็นสาเหตุทำให้ฟันผุกร่อนได้ และที่สำคัญหลังดื่มนมเสร็จควรแปรงฟันก่อนเข้านอนด้วย ถ้าทำตามนี้ได้รับรองว่าร่างกายจะได้รับประโยชน์ดีๆจากการดื่มนมอุ่นๆสักแก้วก่อนเข้านอนแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ ทั้งช่วยให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน เพราะนมจะมีโปรตีนที่ช่วยให้รู้สึกอิ่ม รวมไปถึงสารอาหารต่างๆที่ดีมากมาย ทั้งทริปโตเฟน กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทสมองที่จะช่วยในกระบวนการนอนหลับทำให้นอนหลับง่ายขึ้นนั่นเอง และการดื่มนมก่อนนอนยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆด้วย ทั้งช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยแก้อาการปวดหัว ช่วยป้องกันอาการตะคริว ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายได้อีกด้วย และนอกจากนี้โปรตีนเคชินที่อยู่ในน้ำนม ยังมีส่วนช่วยชะลอการย่อยอาหารในร่างกาย ส่งผลทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปเก็บไว้สร้างกล้ามเนื้อได้ตลอดทั้งคืน ในขณะที่ระบบเผาผลาญก็จะเร่งการทำงานให้มากขึ้น จึงช่วยเบิร์นไขมันส่วนเกินได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สอง น้ำผึ้ง ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีรสหวานและมีน้ำตาลเชิงเดี่ยวในปริมาณมาก แต่น้ำตาลชนิดนี้ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมไปใช้งานได้เร็ว อีกทั้งรสหวานหวานของน้ำผึ้งจะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตอินซูลิน และหลั่งสารเซโรโทนินออกมา ซึ่งสารเซโรโทนินคือฮอร์โมนแห่งความสุข และสารชนิดนี้จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้รู้สึกง่วง และอยากนอนหลับ ดังนั้นการจิบน้ำผึ้งก่อนนอน จึงช่วยให้รู้สึกง่วงเร็ว และทำให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเพื่อให้การดื่มน้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แนะนำให้ผสมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ลงในน้ำอุ่นๆหนึ่งแก้ว แล้วดื่มก่อนเข้านอน เมื่อดื่มเครื่องดื่มแก้วนี้เข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายได้รับเอนไซม์สำคัญหลายชนิดที่ดี และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ดื่มแล้วช่วยให้รู้สึกสบายท้อง ไม่รู้สึกหิว แถมยังเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี และไม่เพียงเท่านี้ น้ำผึ้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆด้วย ทั้งช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ได้ และยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้อีกด้วยค่ะ สาม น้ำมะนาว เชื่อว่าเครื่องดื่มแก้วนี้อาจจะเป็นเครื่องดื่มแก้วโปรดของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะ และเรามักจะได้ยินว่าน้ำมะนาวเป็นเครื่องดื่มในตอนเช้าที่ดีมากๆ แต่รู้หรือไม่คะว่าเครื่องดื่มแก้วนี้สามารถดื่มก่อนเข้านอนก็ได้เช่นกัน โดยสูตรการชงเครื่องดื่มน้ำมะนาวก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่ให้บีบน้ำมะนาวหนึ่งลูก ผสมกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากัน แล้วดื่มได้เลย ซึ่งเครื่องดื่มแก้วนี้จะช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี และเหมาะมากๆสำหรับคนที่ถ่ายยาก และประโยชน์จากการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆก่อนเข้านอน จะมีส่วนช่วยคลายความหิวได้ ช่วยให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนได้เป็นอย่างดี พอตื่นเช้าขึ้นมาระบบขับถ่ายจะมีความคล่องตัว และแน่นอนว่าเมื่อระบบขับถ่ายดี สิ่งตกค้างในลำไส้ก็จะลดลง แถมยังส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักด้วย และไม่เพียงแค่นี้ น้ำมะนาวอุ่นยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่ง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยคลายความเครียด และยังช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วย ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาชงเครื่องดื่มแก้วนี้ดื่มในตอนเช้า ลองเปลี่ยนมาดื่มก่อนเข้านอนแทน รับรองว่าร่างกายได้รับประโยชน์ดีๆแบบเต็มเปี่ยมเช่นเดิมแน่นอนค่ะ สี่ น้ำองุ่นแท้ ถึงแม้ว่าใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าการดื่มน้ำผลไม้อาจจะทำให้อ้วนได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ องุ่นเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะเปลือกองุ่นแดง จะมีสารเรสเวอราทรอล ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้จะมีส่วนช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกาย โดยจะทำหน้าที่ช่วย burn ไขมันส่วนเกินในยามที่เรานอนหลับได้เป็นอย่างดี และไม่เพียงเท่านี้องุ่นจะมีอินซูลิน เมื่อร่างกายได้รับในตอนกลางคืนสักเล็กน้อย ก็จะส่งผลทำให้รู้สึกง่วงนอน และพอถึงช่วงเวลาที่ต้องตื่น ร่างกายก็จะตื่นตัวได้ง่าย นั่นเท่ากับว่าร่างกายของเราจะได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม โดยไม่ต้องฝืนนั่นเอง และไม่เพียงเท่านี้ สารโพลีฟีนอลในองุ่นยังมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น จึงช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดหัวใจ ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้ ช่วยป้องกันข้ออักเสบและกระเพาะอาหารอักเสบได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรเลือกดื่มเป็นน้ำองุ่นแท้เท่านั้นนะคะ และควรดื่มในปริมาณที่พอดี ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์ดีๆจากน้ำองุ่นแบบเต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะ ห้า ชาคาโมไมล์นี่คือเครื่องดื่มที่ช่วยให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะชาคาโมไมล์จะมีส่วนช่วยเพิ่มระดับของไกลซีน ซึ่งจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และช่วยให้นอนหลับสนิทยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังมีส่วนช่วยคงระดับกลูโคสในร่างกายด้วย จึงส่งผลทำให้ตื่นเช้าขึ้นมา ร่างกายจะไม่รู้สึกหิวโหยเหมือนคนอดหลับอดนอน จึงมีส่วนช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วย จึงเป็นผลดีต่อการควบคุมน้ำหนักนั่นเอง และไม่เพียงเท่านี้ ชาคาโมไมล์ดื่มแล้วยังมีส่วนช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความกังวลลงได้ ที่สำคัญยังเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนทำให้ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ นอนหลับได้ในเวลาอันสั้นด้วย อีกทั้งชาคาโมไมล์ยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบในช่องปากและลำคอได้ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียก่อโรค จึงช่วยลดอาการเจ็บคอ และช่วยลดอาการบวมจากการอักเสบในเยื่อบุผิวในช่องจมูกและลำคอได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ